กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 ค่ะ เช่นเคยนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานค่ะ ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเลย อาจารย์เบยิปซีคลายใจขอร่ายพระเวทอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อกราบสักการะบูชาครูบาอาจารย์ก่อนนะคะ โอมอัคคีพาหูบุผัง สักการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยรำลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ อาจารย์บีซีคลายใจขออนุญาตตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะ กรีดไพ่ค่ะ และเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้น 12 ใบแทนตัวชาวราศีสิงห์นะคะ เจ้าของลิขสิทธิ์ ในไพ่พรหมยานก็คือ ท่านอาจารย์พรหมยาน รัตนยานพิโมกข์ค่ะ ท่านผู้ชม ท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์อยู่ในวงการมามากกว่า 25 ปีแล้วนะคะ และไพ่ชุดนี้เขาก็มีอายุอานาม มากกว่า 20 ปีค่ะ สำหรับอาจารย์บียิปซีคลายใจเองเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์ค่ะ อาจารย์บียิปซีคลายใจ จะเรียงไพ่นะคะตามตำแหน่งต่างๆค่ะ โอ้โหวันนี้เนี่ย เลือกไพ่ออกมาพอดิบพอดีเลยนะคะ ไม่ขาดไม่เกินนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกนี้นะคะท่านผู้ชม ได้เทพธิดาพระจันทร์นะคะ สวยงามมากๆเลย ชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟเนี่ยท่านนี้นะคะ เป็นผู้ที่ มี ความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงนะคะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยสูงมากเป็นผู้ที่ยิ่งอยู่สูงยิ่งเห็นอะไรเยอะนะคะดังนั้นในเดือนมิถุนายนนี้ท่านหยิบจับสิ่งใดเนี่ย มีความโดดเด่น มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจาก องค์เทพธิดาพระจันทร์นะคะ ชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลเลยทีเดียวค่ะ ผู้ที่ได้รับผลิตภัณฑ์ของคุณผู้ที่ได้รับสิ่งดีๆที่คุณได้แบ่งปันออกไปยังสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้รู้สึก ยินดีรู้สึกมีความสุข ที่ได้รับผลิตภัณฑ์ได้รับสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยแบ่งปันออกไปนะคะ ในขณะเดียวกันชาวราศีสิงห์เองก็มักได้รับพลังงานดีๆพลังงานเลิศๆสิ่งดีๆเนี่ย ย้อนกลับเข้ามายังตัวชาวราศีสิงห์ค่ะทำให้ชาวราศีสิงห์เองเนี่ยรู้สึก มั่งคั่งรู้สึกร่ำรวยรู้สึกมีความสุขนะคะ ยิ่งชาวราศีสิงห์เองมีความสุข มีความมั่งคั่งรู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่ตัวชาวราศีสิงห์เองมี ชาวราศีสิงห์ยิ่งรู้สึกมีความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ ต่อไปค่ะ ลำดับต่อไปนะคะได้ พระสุรัสวดีค่ะ พระนางสุรัสวดีนี่นะคะอยู่ในตำแหน่งดีมากๆค่ะท่านผู้ชม เขาบอกว่าในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์หยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะ มีเกณฑ์การประสบความสำเร็จไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือแม้แต่ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะชาวราศีสิงห์หยิบจับแล้วเกิดความสำเร็จค่ะมีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลเนี่ยไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะแถมซ้ำสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ย ดำเนินการหรือจับอยู่กำลังปฏิบัติการอยู่มักได้รับเกณฑ์การผลักดันได้รับการสนับสนุนค่ะจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะความสำเร็จกำลังเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณหยิบจับธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือแม้แต่ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้คุณจับแล้วเนี่ยเกิดความสำเร็จสิ่งเหล่านั้นนะคะมีผลตอบแทนกลับมายังคุณค่ะไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเกียรติยศที่เลื่องลือระบือไกลไปทั่วโลกความมั่งคั่งความร่ำรวยการที่คุณมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีกำลังรอชาวราศีสิงห์อยู่ค่ะนะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม ลำดับต่อมานะคะ พรานบุญจับนางมโนราเขาบอกว่าให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะทุกๆเช้าที่ตัวคุณเองเนี่ยตื่นนอนขึ้นมาประทานโทษพูดสลับกัน <laughs> ทุกๆเช้ายามที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยตื่นนอนขึ้นมานะคะ ชาวราศีสิงห์เองต้องคอยกล่าวคำขอบคุณอันดับแรกเลยคุณนอนนิ่งๆก่อนอยู่บนที่นอน อย่าเพิ่งรีบลุกออกมาจากที่นอนนะคะให้คุณเนี่ยกล่าวคำขอบคุณลมหายใจของคุณกล่าวคำขอบคุณสสารนี้ร่างกายนี้ของคุณนะคะกล่าวคำขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กล่าวคำขอบคุณโค้ชครูครูบาอาจารย์กล่าวคำขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ กล่าวคำขอบคุณเรื่องราวดีๆที่ อยู่ในชีวิตของคุณ กล่าวคำขอบคุณบ้าน air condition พัดลม อากาศดีๆเรื่องราวดีๆที่อยู่ในชีวิตคุณกล่าวคำขอบคุณเงินสดทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ในกระเป๋าของคุณกล่าวคำขอบคุณความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งใดก็ตามที่มาคอยฉุดรั้งคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณมีความอยาก นะคะไม่ได้สักทียังไม่ได้เท่านั้นยังไม่ได้เท่านู้นสักทีนะคะคำพูดที่คอยดับฝันคุณ สิ่งที่มาเหมือนใครบางคนมาพูดจาแล้วเหมือนกับ นำตะปูมาตอกชีวิตคุณให้อยู่นิ่งกับที่ให้คุณเนี่ย ออกมาจากตรงนั้นอย่าไปลำลึกถึงอย่าไปคิดถึง ปล่อยมันไปให้มันเป็นเรื่องราวที่ผ่านไปแล้วให้มันเป็นสิ่งที่เป็นอดีตผ่านไปแล้วนะคะ คอยรำลึกถึงในเรื่องราวดีๆในสิ่งที่คุณเองเนี่ยมีอยู่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวคุณเองมีอยู่ นะคะชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟไพ่เตือนมานะคะท่านผู้ชมโอ้โห ลำดับต่อมานะคะโอ้โหได้พระอรุณเทพบุตรค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะบุคคลต่างๆในวงสังคมเนี่ยเขารู้สึก ภูมิใจนะคะในตัวชาวราศีสิงห์มากเลยเขารู้สึกถึงความ เก่งความสามารถความเฉลียวฉลาดนึกถึงประสบการณ์อันดีเลิศของชาวราศีสิงห์นะคะเขารู้สึกภาคภูมิใจและมั่นจิตมั่นใจในตัวของชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ ดังนั้นชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟเนี่ยมีไอเดียเลิศมีไอเดียใดๆก็ตามนะคะให้รีบสรรสร้างลงมือทำในทันทีค่ะและก้าวไปข้างหน้าพุ่งไปข้างหน้าตามเป้าหมายที่ชาวราศีสิงห์มีอยู่ในกะโหลกของคุณมีอยู่ในจิตใจของคุณนะคะชาวราศีสิงห์นะและสรรสร้างลงมือทำเรื่องราวต่างๆเนี่ยด้วยความ วิริยะอุตสาหะด้วยความอดทนนะคะอาจจะรู้สึกปวดศีรษะบ้างนะคะเมื่อคุณรู้สึกปวดศีรษะบ้างให้คุณเนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจไปรีแลกซ์ไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนนะคะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดต่างประเทศไปเหนือร่องใต้ในบ้านเราหรือไปต่างประเทศได้นะคะท่านผู้ชมเพื่อชาร์จแบต ไปสร้างไอเดียดีๆไอเดียเลิศๆให้เกิดขึ้นใหม่นะคะแล้วกลับมา เมื่อกลับมาแล้วนะคะ ลองดึง ไอเดียดีๆไอเดียเลิศๆลองดึงประสบการณ์ที่ชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟเนี่ยมีนะลองดึงออกมาแล้วสรรสร้างลงมือทำนะคะตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z เลยและดำเนินการเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะชาวราศีสิงห์โอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงนะคะท่านผู้ชมนะ และไพ่เนี่ยมีไพ่พระเทวฤาษีเนี่ยมาผลักดันมาสนับสนุนด้วยนะคะว่าในตลอดเดือนมิถุนายน 2568 นี้เป็นความโชคดีของชาวราศีสิงห์ค่ะท่านมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากโค้ชครูบาอาจารย์นะคะดังนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์นำตัวท่านเองเข้าไปเก็บเกี่ยวค้นคว้าหาความรู้ค่ะเพิ่มทักษะเพิ่มกิมมิคเพิ่มความรู้ความสามารถอย่างสุดชีวิต ในปัจจุบันนี้นะคะ ความรู้เนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวินาทีนะคะและทางโซเชียลมีเดียก็มีโค้ชครูบาอาจารย์ที่น่ารักหลายท่านเลยนะคะใจดีมากมาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกๆท่านในโลกใบนี้แบบฟรีๆนะคะอย่างบ้านเราเองอย่างเช่นท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี ครูแมรี่อึ้งรังสีนะคะ อาจารย์โค้ชแบงค์สุภกิจนะคะอาจารย์ปริญญาแม่ปรินแก้ววัชรพลแห่งรายการรวยเฮงเก่งดี โค้ชเงาะรสสุคนเป็นต้นนะคะท่านผู้ชมหรือท่านผู้ชมเนี่ยมีความสนจิตสนใจ ในด้านใดนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นวิชาหินสีมงคล ของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลานะคะท่านก็สามารถเข้าไป ทางช่องของหินสีมงคลของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาได้หรืออาจจะไปลงคอร์สเรียนนะคะไปลงทะเบียนเรียนกับท่านอาจารย์หญิงก็ได้ค่ะหรือท่านใดมีความสนจิตสนใจในเรื่องของวิชาไพ่พรหมยานท่านก็สามารถไปลงเรียนกับท่านอาจารย์พรหมยานได้นะคะหรืออาจจะมีความสนจิตสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ในด้านต่างๆเลยสามารถไปเรียนรู้นะคะในที่สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หรืออาจจะเป็นสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะในพระบรม ในพระบรมเช่นกันค่ะนะคะท่านผู้ชมนะเข้าไปศึกษาค้นคว้าหรือท่านยังมีความสนจิตสนใจในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในรูปแบบใด ที่ถูกจริตกับตัวท่านผู้ชมเองสามารถนะคะท่านผู้ชมและตลอดเดือนมิถุนายนนี้เป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีเกณฑ์การดีมากเลยทีเดียวนะคะนะเหมือนกับ เป็น ประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลเขาเปิดต้อนรับท่านผู้ชมอย่างไรอย่างนั้นเลย นะลำดับต่อมานะคะองค์พระศิวะค่ะ องค์พระศิวะนี่นะคะอยู่ในตำแหน่งดีมากเลยนะคะก็บอกว่าบุคคลต่างๆเนี่ยในวงสังคมนะคะ relationship นะคะปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณเองกับบุคคลต่างๆในวงสังคมเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณ หรือแม้แต่ท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วก็ตามนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมอยู่ด้วยกันแล้วมีการผลักดันมีการส่งเสริมมีการสนับสนุนกันสำหรับท่านใดนะคะที่เป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะไพ่องค์พระศิวะก็มาอวยพรค่ะให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความรักที่สมหวังนะคะดังนั้นคู่ใดนะคะที่ยังไม่ได้แต่งงานกันแสดงความชัดเจนแสดงความเป็นกัลยาณมิตรแสดงความเข้าจิตเข้าใจในความรักให้มากในทุกๆวันค่ะ นะแหมไพ่สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม ลำดับต่อมานะคะได้พระวิษณุกรรมนะคะก็บอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยสุขภาพพรรณนามัยนะคะให้มีความระมัดระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังนะคะดังนั้นเมื่อเป็นวันหยุดงานท่านผู้ชมต้องรีแลกซ์ไปวิ่งไปขี่จักรยานนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็มีพื้นที่นะคะในการขับขี่จักรยานเนี่ยถึง 23 กิโลเมตรเลยทีเดียวและบริเวณล้อมรอบสนามบินสุวรรณภูมิก็มีวิวมีธรรมชาติที่สวยงามมากอากาศดีมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมสามารถไปขับขี่จักรยานได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะหรือท่านใดนะคะไม่ได้อยู่ละแวกนี้ท่านก็สามารถไปขี่จักรยานตามสวนสาธารณะตามพื้นที่ที่ในละแวกในหมู่บ้านหมู่นั้นเขาจัดไว้ให้ท่านขี่จักรยานนะคะมันออกกำลังกายมันเอ็กซ์ไซส์ยืดเหยียดนะคะทำให้ สุขภาพร่างกายของคุณมีความแข็งแรงนะคะมากๆยิ่งขึ้นค่ะ ลำดับต่อมานะคะได้ องค์เทพพระกฤษณะค่ะองค์เทพพระกฤษณะนะโอ้โห พระองค์มาอวยพรให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ว่าท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่นะคะช่วงนี้เนี่ยยิ่งตัวท่านเองมีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมเนืองๆหรืออาจจะเป็นบทเพลงบรรเลงนะคะอย่างเช่นเพลงบรรเลงของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะหรืออาจจะเปิดเพลงเสียงน้ำไหล ฟังเสียงฝนตกฟังเสียงธรรมชาติช่วงนี้ดีมากเลยนะคะส่งผลให้จิตใจของชาวราศีสิงห์มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจนะคะมีจิตใจที่ผ่องแผ้วนะเวลาที่เรามีร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่ผ่องแผ้วมีอารมณ์ที่เบิกบานใจนะคะสมองเนี่ยมีความปลอดโปร่ง สามสิ่งนี้เมื่อเขาหล่อหลอมรวมกันเป็นหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชมก็สามารถทำให้ความถี่ในร่างกายของเราเนี่ยลอยไปในบรรยากาศที่ดีลอยไปในบรรยากาศที่สูงได้นะคะสามารถดึงพลังงานดีๆพลังงานเข้มข้นเช่นพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวย พลังงานแห่งสุขภาพพลานามัยที่ดีพลังงานแห่งความสำเร็จเป็นต้นนะคะมาสู่ตัวเราได้นะท่านผู้ชมโอ้โห ลำดับต่อมานะคะ พระนารายณ์ นะคะ ทรงสุบรรณ เป็นความโชคดีของชาวราศีสิงห์ค่ะ เนื่องจากว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย เป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นผู้ที่มีความรู้เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งอยู่สูงยิ่งมองเห็นอะไรเยอะ และเป็นผู้ที่คอย ศึกษาค้นคว้าหาความรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอ สิ่งต่างๆเหล่านี้จึงสามารถส่งผลทำให้ ชาวราศีสิงห์เองหยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ มักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุน จาก ผู้บังคับบัญชา จากเพื่อนร่วมงาน จากผู้ที่คุณเนี่ยไปติดต่อเจรจาพูดคุย ส่งผลให้ตัวคุณหยิบจับสิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตร หรือแม้แต่ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้ หยิบจับแล้วสิ่งนั้นมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างรวดเร็ว ท่านใดตกงานอยู่ มีเกณฑ์การได้งานใหม่ ท่านใดไปสอบกพ.มีเกณฑ์การสอบกพ.ผ่าน นะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับท่านที่สอบกพ.นะคะ นำตัวเองเข้าไป ติวค่ะ นำตัวเองเนี่ยไปอยู่กับติวเตอร์อย่างเช่นติวเตอร์แมงปอนะคะ นำตัวเองไปอยู่ใน YouTube เข้าไปรับชมตัวอย่างการทำข้อสอบ ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในวิชา ความรู้ความสามารถทั่วไป เช่นวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิชา คณิตศาสตร์ วิชาพระราชบัญญัติข้าราชการใหม่เป็นต้น นะ ท่านต้องมีการฝึกทำแบบฝึกหัดฝึกทำแบบทดสอบ อย่างกัดไม่ปล่อย โอกาสสอบผ่านสูงนะชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟท่านใดย้ำนะคะท่านใดตกงานอยู่มีเกณฑ์การได้งานใหม่ พอได้งานใหม่แล้วเปลี่ยนแผนกใหม่แล้วมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลไปในทิศทางที่ดีมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากผู้บังคับบัญชานะคะในหน่วยงานของคุณ ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมโอ้โห องค์หนุมานนะคะกับนางเบญจกายค่ะ หนุมานกับนางเบญจกายนี่นะคะเขามาบอกเลยว่า ให้ชาวราศีสิงห์ทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจทำจิตใจให้มีความสุข เพราะว่าเวลาเรามีความสุขมีความเบิกบานใจความถี่ในร่างกายของเราเนี่ยเขาจะทำงานท่านผู้ชมเวลาความถี่ในร่างกายของเราเขาทำงานความถี่ในร่างกายของเราเขามักลอยไปในที่สูง นะสามารถไปเชื่อมโยงกับพลังงานดีๆพลังงานเลิศๆเช่นพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยพลังงานแห่งสุขภาพพลานามัยที่ดีพลังงานแห่งความสำเร็จพลังงานแห่งโชคลาภ นะ ชาวราศีสิงห์มีโชคลาภนั่นเองนะคะนะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะทำตัวเองให้มีความสุขมีอารมณ์เบิกบานใจมีอารมณ์ที่ดีอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะท่านผู้ชม ลำดับต่อมานะคะได้รจนากับสังทองนะคะ รจนากับสังทองเนี่ยเขาบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นจังหวะดีจังหวะเลิศของชาวราศีสิงห์มากๆเลย เพราะเนื่องจากว่าตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยเป็นผู้ที่ มีไอเดียไม่ซ้ำใครอ่ะ สามารถมองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก่อนท่านอื่นอันนี้ไม่ใช่ความอยากหรือความโลภนะเพียงแต่มันเป็นอะไรพิเศษ มันเป็นเซนส์เฉพาะเจาะจงตัวบุคคลของชาวราศีสิงห์นั่นเองเฉพาะตัวชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟนั่นเองที่มีบุคลิกลักษณะพิเศษในช่วงนี้ ท่านสามารถหยิบจับสิ่งใดก็ตามแล้วท่านเหมือนกับมี กุมารทองหรือมีพลายกระซิบมาบอกคุณว่าหยิบเลยหยิบจับสิ่งนี้แล้วประสบความสำเร็จทำแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จ คุณมีอารมณ์นี้ค่ะชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะโอ้โห ดวงดีมากๆเลยทีเดียวค่ะนะ เลิศค่ะ ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะจะ พาท่านผู้ชมเนี่ย เปิดวิธีให้ประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลเปิดต้อนรับ ตัวท่านผู้ชมค่ะ อันดับแรกเลยตัวท่านผู้ชมทำจิตใจให้มีความนิ่งก่อนนะคะ หายใจลึกๆนะคะท่านผู้ชมหายใจสุดลมหายใจเข้าไปลึกๆโดยที่ท่านผู้ชมเนี่ยอาจนับ1ถึง8ก็ได้นะคะ นะทำตามอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะหายใจลึกๆแบบนี้นะคะ เมื่อหายใจมาถึงระดับนี้แล้วท่านผู้ชมเนี่ยกลั้นหายใจเอาไว้นะคะโดยนับ1ถึง3นับ1ถึง6หรือนับ1ถึง8ก็ได้นะคะและกลั้นหายใจไว้เมื่อนับครบแล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ย ค่อยๆผ่อนลมหายใจยาวๆโดยนับ1ถึง8อีกครั้งหนึ่งในระหว่างที่ท่านผู้ชมผ่อนลมหายใจออกนะคะดูอาจารย์เบยิปซีคลายใจเป็นตัวอย่างค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะรู้สึกดีรู้สึกเบิกบานใจนะคะและรู้สึกมีพลังงานดีๆรู้สึกมีความเป็นลำดับแรกเลยที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจรู้สึกก็รู้สึกถึงความเป็น private รู้สึกปลอดโปร่งมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ เงินความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จพลังงานดีๆเขาสามารถวิ่งเข้ามาหาตัวท่านผู้ชมได้อย่างรวดเร็วค่ะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ จบลงแล้วนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกค่ะ เข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีและกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ